สเต๊กหมูหนึ่งสเต๊กเนื้อหนึ่งถูกต้องไหมไก่ผัดเม็ดมะม่วงเขียนไม่ทันละตอนเนี้ย ชาวเน็ตคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่แล้วฉันว่าแบบทำไมไม่กินไก่ผัดเม็ดมะม่วงวันนี้ฉันมาแก้มือละ แฮชแท็ก สุดๆ300 บาทนี่มีผักให้ด้วยเหรอมีวุ้นเส้นให้ด้วยเหรอจริงปะเนี่ยนี่คือ300อ่ะทั้งหมดเนี้ยโอ้ย น่าอีสเวอร์ ป้า อย่ามาแรงขอร้องสุกี้วันชัย อันนี้คือที่สุด มาแล้วค่ะสุกี้วันชัยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนี่พี่เก่งเจ้าของร้านสุกี้วันชัยที่เราเคยมาแล้วหนึ่งรอบเห็นมีป้ายใหม่ใช่ไหมคะรอบนั้นหนูมายังไม่เห็นป้ายแดงๆเลย วันนี้ลุยดีกว่าสุกี้วันชัยคืออะไรสุกี้วันชัยก็คือสิ่งนี้ถ้าเธอมาแล้วเธอไม่เห็นสิ่งนี้แสดงว่าไม่ใช่สุกี้วันชัยอ่ะอีพวกวุ่นวาย วุ่นวายหนึ่งครั้งที่แล้วก็วุ่นวายนี่ก็วุ่นวายอีกสเต๊กหมูหนึ่งสเต๊กเนื้อหนึ่งถูกต้องไหมไก่ผัดเม็ดมะม่วงหนึ่งถูกต้องเขียนไม่ทันละตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะมาไก่ผัดเม็ดมะม่วงทั่วไปหนังไก่ผัดเม็ดมะม่วงแรงมากอันนี้นี่ยังไม่ได้ยินคำว่าสุกี้เลยนะ
ยังไม่ถึง
มานั่งร้านสุกี้แต่ยังไม่ได้ยินคำว่าสุกี้เลยหยุดถามคำว่าชีสหรือไม่ชีสมันเป็นอะไรเมื่อกี้นั่งมาในรถก็ถามว่าวันนี้ชีสเหรอชีสเหรอบอกไม่ชีสแต่ว่ากินเนื้อสเต๊ะ ไม่ชีสแต่กินเนื้อสเต๊ะช่างหรือยังสุกี้อ่ะรบกวนให้เกียรติเตาแก๊สนิดนึงถังแก๊สนิดนึงคือตอนนี้นะมาร้านสุกี้อ่ะแต่ว่า ยังไม่ถึงสุกี้เลย
ช่วยด้วย
คนนี้ก็คือนักหิ้วขนมข้ามชาติทุกครั้งที่เจอกันจะต้องมีขนมมาตลอดนี่ ข้าวมันไก่เฉิงกงไปอีกแต่ด้านในเป็นไอติมข้าวโพดเฉิงกงนะจ๊ะแต่ว่าไม่ใช่เฉิงกงเป็นการสับขาลอกอุ๊ย
แตก
แตกไปอีกนี่อุ๊ย
ตั้งแต่งาน
เม็ดข้าวโพดจริงๆนี่คือไอติมข้าวโพด
อย่าง
ว่าไม่ได้นะจ๊ะว่าไม่ได้นะจ๊ะอ่ะนะ หลอกกันไม่ได้สายตา
อะไรนะอะไรนะ อะไร
อร่อยพูดไปว่าซื้อมาจากที่ไหน นายก้องไอติมข้าวโพดคือจะมาหาซื้อนี่กินไม่ได้นะจ๊ะปกติชีบ้านอยู่ไหนชีนายก้องอยู่สุพรรณแต่ชีไปเจอมาเนาะมันมีเนื้อข้าวโพดอยู่ข้างในอ่ะขออนุญาตอ่ะน้อง
ฉันไม่โดนเนื้อ
เอานี่ไง
เธอต้องหาให้เจอที่มันเป็นเม็ดด้วย
รบกวนไม่ complain นะคะ ได้ไหม
อร่อย
ฉันชอบข้าวโพดที่มันแบบ
เค็มๆ
เราก็คือตามไล่นายก็
ฉันชอบที่มันไม่หวานเกินนะแล้วมันมีความเค็มๆของข้าวโพดอะเม็ดข้าวโพดอะไรเงี้ย
อืมอุ้ยพูดไปแล้ว
อุ้ยเวอร์ชันอัปเดตเหรอเวอร์ชันอัปเดตแบบมีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
iOS หรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเล่าดิ
ครั้งที่เราไม่มีนะ
เออ
อะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยมี AI แล้วอ่ะ
นี่ ก็คือนอกจากสุกี้แล้วมีอะไรต้องสั่งอีกครับพี่ เนื้อน้ำมันหอยเนาะแล้วก็หนังไก่ใช่ไหมคะอ๋อ โอเคได้เลยเดี๋ยวหนูตามรอยค่ะขอบคุณค่ะแล้วผัดคะน้าที่
ข้าวผัดกินยัง
ข้าวผัดไม่ได้สั่งค่ะนี่คุณพี่เขา confirm มาว่าข้าวผัดต้องสั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูตามรอยแล้วผัดคะน้าคือเมนูอะไรครับพี่
เนื้อน้ำมันหอยอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ยอด
ได้เลยตามรอยอีกขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ติดตามอยู่
ขอบคุณนะคะพี่เขาเป็นคนสามพรานค่ะเขา confirm มาลายแทงเมื่อกี้สั่ง ถังแก๊สที่หน้าตาเหมือนลาบูบูแต่งตัวนี่คือ signature ของสุกี้วันชัยค่ะแล้วก็จะมีเตาอย่างนี้เลยคือไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าร้านเนี้ยเปิดมาน่าจะประมาณน่าจะเกิน50 ปีได้อะถ้ามันจะมีอะไรมันมีไปนานแล้วเธอเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะดูแลอย่างดี นี่ดูเธอดูความโต๊ะกลม feel แบบโต๊ะจีนอะเพราะอะไรเพราะว่าจังหวัดนครปฐมดังเรื่องโต๊ะจีนไงก็เลยเป็นโต๊ะกลมแบบนี้ไม่รู้จริงไหมแต่ฉันเต้าข่าวเอาเองคิดเอาเองว่าเป็นแบบนั้น ใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงช่วยบอกหน่อย อุ๊ยตัว secret มาแล้วนี่ของแท้ต้องมีการอะไรเข็นถังแก๊สมา
เรียบร้อยฉันต้องกลับไปดูหมาฉันบ้างละช่วงนี้
คือก็หล่อแล้วตอนนี้
300 บาทนี่มีผักให้ด้วยเหรอมีวุ้นเส้นให้ด้วยเหรอจริงปะเนี่ยนี่คือ300เหรอทั้งหมดเนี้ยอย่ามาแรงขอร้องสุกี้วันชัย
มี
แล้วน้ำจิ้มอ่ะเธอจะไม่สามารถพบน้ำจิ้มแบบนี้ที่ไหนได้นอกจากสุกี้วันชัยแน่นอนถ้ามีก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยมันไม่ใช่สุกี้แบบที่เป็นเต้าหู้ยี้ด้วยนะมันจะออกทรงคล้ายๆแบบน้ำจิ้มข้าวมันไก่นิดนึงอ่ะแต่มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ ท็อปปิ้งอันเนี้ยเลิศมากฉันจำได้50 บาทแมงกะพรุนทั้งจาน
จำราคาได้หมดเลย
ไม่มีการเชื่อฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่ามัน50 บาทจานเสริม
ไหนเนื้อไม่มีเนื้อให้ดู
50 บาท
ทุกอย่าง
50จริงคือมันมีให้เลือก50
ทุกอย่างไหม
80 100แต่เนี้ยคือเป็นแบบ tier เริ่มต้น50 บาท
อะไร
สุกี้เนี่ยชุดละ200ราคาเริ่มต้นแต่ว่าที่เราสั่งมาเนี่ยมีเป็นแบบชุดรวม คือราคาเริ่มต้นเนี่ย200 300 400มีให้เลือกจะหมูอย่างเดียวเนื้ออย่างเดียวหรือว่ารวมก็ได้มา อันนี้คือยำสาวบ้านแต้ยำสาวบ้านแต้คืออะไรยำสาวบ้านแต้คือเป็น feel แบบว่ายำสามกรอบอะไรกรอบนี้ ว้าวว้าวว้าวน้ำซุปโบราณแท้ อย่าคิดว่านี่คืออ่างน้ำมนต์นะจ๊ะบอกก่อนน้ำซุปจ้าคุณนะอุ้ยคุณนะเนี่ย เราเคยเจอปะล่ะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแบบ1 ต่อ 1อ่ะไม่มีนะคะจิ้มรวมอ่ะใส่ถ้วยมาเลย1 ต่อ 1มากี่คนก็คือตามนั้น เนื้อสะเต๊ะค่ะเนื้อสะเต๊ะแบบไม่ต้องมาเสียเวลาเสียบไม้นะคะการเสียบไม้เป็นเรื่องเสียเวลาของเราที่นี่ค่ะ อือหือ ตายเป็นตายค่ะ หนังไก่ผัดเม็ดมะม่วง ที่ทุกคนเอ่ยถึง โอ้ย น่าอีสเวอร์ป๊า ไม่ต้องกลัวคาวนะคะคนได้เลยเพราะว่าเขามีเครื่องเทศมาแล้ว หอมๆเลยเริ่มเรื่อง นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไม่เกิดมาก่อน ตรงนี้กับข้าว
ฟังนะสิ่งที่เลิศที่สุดของเรื่องคืออะไรมูลกระแพงแมงกะพรุนค่ะนะ โอ้โห หกเกิน กินกับข้าวเนื้อมันหอย
เอาไหม
เอาจริงๆบ้าง
ข้าวสวยสอง
สุกี้อันเนี้ยน้ำจิ้มไม่ต้องพึ่งก็ได้อร่อยแล้ว แต่ต้องกินเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันไม่ใช่ feel แบบน้ำจิ้มพันท้ายไม่ใช่ feel น้ำจิ้มทรงเต้าหู้ยี้แบบที่พวกเธอเคยกินแล้วเข้าใจกันแต่เป็นน้ำจิ้มวันชัยนี่
คุณมา
อยากรู้ว่าวันชัยเป็นยังไงแวะมา
เออเขาอัดบล็อก
น้ำสาวที่ลดหล่นลงมาในจาน
เขา
เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ แล้วมันหอมหอมเหมือนน้ำมันงาหน่อยๆเปรี้ยวนำหวานตามเค็มบางๆหอมน้ำมันงาจบยังกับการรีวิวน้ำจิ้มวันชัย มีความสุข เนื้อมันหอยเป็นไงบอกชาวเน็ตดิ น้ำกรอบๆเนาะ น้ำมันเหมือนหมูกระเทียมอ่ะกระเทียมเค็มๆอ่ะแต่บอกก่อนนะว่าเนื้อที่นี่เป็นเนื้อทรงไทยนะเนื้อเขียวๆนะจ๊ะ จะมา feel แบบอุ้ยเนื้อละลายในปากเป็น A4 A5 ที่ต้องพักคือต้องเข้าเมืองนู่นที่นี่คือสามพราน ต้องเข้าใจนิดนึง อีกเรื่องก็คือที่ร้านเนี้ยข้าวอร่อย ข้าวสวยอ่ะ หุงอร่อยมากเลยอ่ะอุ้ยนั่นแหละคือความรักแรงมากสิ่งนี้เรียกว่ามกพค่ะไปค่ะ
ก็จะแบ่งกัน
ปักโตชาวเน็ตหน่อย
ตก
50 บาท
มันมี
แมงกะพรุนหมดตลาดสามพรานละ มาอยู่ที่ร้านนี้ เออจริง
สุดเหมือนกัน
หัวกระสุนไปพัก ค่ะ มาวันชัยค่ะ
ในหัวกระสุนไม่ออก
ว
น้องจ๋าเติมีซุปให้ด้วยนะ
ปะการังหรือเปล่า
ไม่ชัวร์ เขาไม่ได้พูดเพื่อความปลอดภัย เขาไม่ได้พูด อะไรที่แบบ เราก็จะลองเขาดู
เลิศ
เขาพูดไม่
เธอต้องลองอ่ะเธอลองลองก่อนอ่ะ
อะไรจ๊ะ แฮชแท็ก สุดๆไม่มีเนื้อ กรอบๆหนังไก่เท่านั้น หวานหวาน เอาหอมหอมพริกแห้ง อันนี้คือที่สุด เสียเวลาห่อทำไมเสียเวลาเสียบไม้ทำไมหอมเครื่องแกงหอมผงกะหรี่ ใครไม่กินเนื้อไม่หนูไม่หมูนะ คุณนะฉันขออันนั้นได้ไหมคุณนะ
ได้ไหม
เออ
งงงง งง
ข้าวเหนึบๆชาวเน็ตบอกมาและหอมกระทะสำหรับข้าวผัดกุ้ง
แรงสุดแรงใช่ไหม
หน้าตาดูดีมาก
มันเป็นช่วงเร็ว
กุ้งทอดกระเทียมที่เป็น complimentary จากทางร้านเธอดูหัวกุ้งก่อนเธอดูความกระเทียมก่อน โอ้โห
มันอยู่
กุ้งดีมาก ทุกคนกินกุ้งเร็วกุ้งคือเด้งกรึบ หอมน้ำมัน รสมาก หัวอร่อยมากความสุกคือเป๊ะคือใช่ แล้วสิ่งนี้ ที่คุณพี่ชาวสามพรานแนะนำมา เนื้อน้ำมันหอยค่ะ เนื้อน้ำมันหอยมาแบบมีเดียมแร
กุ้ง
กุ้งเลิศมาก อุ้ยเนื้อน้ำมันหอยก็เลิศเนื้อมันหอยก็เลิศเค็มเค็มหอมพริกไทยหอมกระเทียมข้าวสวยเท่านั้น เนื้อจะเป็นเนื้อแบบสไตล์ไทยๆนะเคี้ยวๆหน่อย
มันหมัก
แต่ไม่ได้ feel แบบว่านุ่มละลายเหมือนเวลาเรากินราดหน้าในราดหน้าอย่างนั้นนะ แต่อร่อย อร่อยเลย ตรงส่วนหัวคือมันกุ้งฉ่ำ อันนี้คือกุ้งกระเทียมที่เหลือแต่ซาก นี่ค่ะของดีค่ะต้องสั่งนะจ๊ะสิ่งนี้ อยากรู้ว่าเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะคุณแม่
เปิดมาตั้งแต่ปี
เป็นสาวเต็มกาย
เมื่อก่อนนะแม่จะเปิดอยู่ร้านเจ้าพระยาแล้วแม่ย้ายมาอยู่นี่ปี20
ฮะ2520เหรอคะ
อ่า
โอ้ปีนี้68หรือ 69 นะ
เอ้ยไม่ใช่ 20เก่งแม่เนี่ย24
โอ้24เอาละคิดไม่ออกละพอเป็นตัวเลขเยอะคิดไม่ออกละ
งงแม่เจอเลยงงเลย
โอ้24ตอนนี้ก็สมมุติว่าอันนี้64
ใช่
40กว่า
อ่า
โอ้พวกเราก็คือยังไม่เกิด โอ้แล้วตอนนั้นก็ยังเป็นแบบว่ายังเป็นถังแก๊สอย่างนี้อยู่ไหมคะคุณแม่
เป็นกระต๊อบอยู่
อืม
แล้วมาปลูกตึกเนี่ยตอนปี40
อ๋อ
40
สีแดงแบบนี้ตั้งแต่ตอนปี40เลยไหมคุณแม่
สีแดงนี่มาตาม
อ๋อเหรอก่อนหน้านี้เป็นสีอะไรคะ
นี่สีขาว
อ๋อ
เขาก็บอกว่าน้ำจิ้มเราก็คิดค้นกันมาเองอ่ะ
น้ำจิ้มสูตรคุณแม่
ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่อร่อยมากหนูว่าหารสชาติแบบนี้ไม่ได้ในแบบที่อื่นที่หนูเคยกินอร่อยมากค่ะ
ไว้เธอมาทานใหม่นะ
ได้เลยค่ะคุณแม่ขอบคุณมากนะคะคุณแม่หนูขอนิดนึง
แนะนำได้ ค่ะค่ะ ขออะไร
วันชัยคืออะไรคะ
วันชัยชื่อสิ
ค่ะ
เพราะจริงๆพ่อชื่อสุรชัยวันชัยไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ หนูนึกว่าจะมีเฉลยว่าแบบแฟนคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยวันธงชัย feel นั้นเอาธงออกเหลือแค่วันชัย <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ค่ะดีค่ะ
แข็งแรงอยู่เลยนี่คือมือเสียบมือทำหมูสะเต๊ะใช่ไหมคนนี้ ไม่เสียเวลาเสียบไม้ไปเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือมือวางอันดับหนึ่งพูดสู้ไม่ได้
อันดับหนึ่งจริงแนะนำค่ะคนดังสามพราน
ขออีกรูปนะคะแก้กลัวเสียโอเค
แม่แจกใจแม่แจกใจ
ไม่ได้หาค่ะแม่
แจกใจแม่
นี่นิ้วชี้ หนึ่ง สอง โอเคค่ะ
สภาพตอนนี้ก็คือเหมือนมีอุบัติเหตุแต่ไม่ใช่ไอตัวต้นเรื่องจากร้านสุกี้วันชัยพามากินขนมเบื้องแต่อะไรคนบาปอะเนาะ มันปิด <laughs> สภาพเหมือนแบบมีเหตุฉุกเฉินอะ
ค่ะตรงนี้
เมื่อก่อนคือคุณน้าอยู่ตรงนี้
แถวเนี้ย
นี่
ตรงนี้หรือตรงนู้นไม่รู้
คุณน้าอยู่แถวๆบริเวณนี้
เป็นขนมเบื้องแบบหน้าบ้านคนเนี่ย
ด้วยความที่สี่คนชั่วมารวมตัวกัน
เหตุผลไม่รู้
คุณป้าก็เลยปิดร้านหนี แมตช์หน้าเจอกัน <laughs> แก้วอดแดก
บายค่ะ
บายค่ะ
จบแล้ว
ตอนนี้สภาพเหมือนแบบว่ามีรถชนกันอะ4 คันอะจะไม่ใช่
ไฟเวอร์
ไปก่อนนะคะเจอกัน
แค่นี้